ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
เคยไหมครับที่คิดว่าเราเลือกกินของที่ดีต่อสุขภาพแล้ว แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับตรงกันข้ามเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวการค้นพบที่น่าประหลาดใจมากๆ เกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพชนิดหนึ่ง ที่หลายคนอาจจะชอบกินอยู่ด้วยซ้ำซึ่งมันอาจจะกำลังเพิ่มความเสี่ยงบางอย่างให้กับร่างกายเราแบบเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับ นี่เลยครับคำถามสำคัญที่จุดประกายเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ คือมันเป็นไปได้จริงๆหรอที่การตั้งใจดูแลสุขภาพของเราเนี่ยกลับกลายเป็นว่ากำลังสร้างปัญหาบางอย่างอยู่ ลองมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ ดูตัวเลขบนกราฟนี่สิครับ โอ้โห นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจมากๆเลยนะ ค่าที่เกี่ยวกับความเสี่ยงโรคหัวใจเนี่ย ทั้งคอเลสเตอรอลตัวร้ายหรือ LDL แล้วก็ค่า ApoB ที่สำคัญไม่แพ้กัน มันพุ่งขึ้นมาเยอะมาก ในเวลาแค่ปีเดียวเอง และคำถามก็คือ อะไรล่ะที่ทำให้มันเปลี่ยนไปขนาดนี้ เอาละครับ เรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากตรงนี้ จุดที่ความรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงดีสุดๆ เนี่ย มันดันสวนทางกับตัวเลขบนผลตรวจเลือดอย่างสิ้นเชิงเลย ที่มันน่าแปลกใจมากๆ ก็เพราะว่า พอไปดูค่าเลือดอื่นๆ เนี่ยทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่ายอดเยี่ยมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำตาล ค่าอินซูลิน หรือแม้แต่ค่าการอักเสบในร่างกาย ทุกอย่างมันบอกว่าสุขภาพโดยรวมดีมากจริง ๆ ครับ นั่นยิ่งทำให้ผลคอเลสเตอรอลที่พุ่งพรวดขึ้นมาเนี่ย มันดูน่าสงสัยเข้าไปใหญ่เลย ลองดูเทียบกันชัดๆ เลยนะครับ คอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีหรือ LDL เนี่ยกระโดดจาก เจ็ดสิบเจ็ด ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสาม ส่วนค่า ApoB ที่บอกจำนวนอนุภาคไขมันไม่ดี ก็เพิ่มจาก หกสิบเก้า เป็น แปดสิบเก้า คือตัวเลขมันฟ้องชัดเจนเลยครับว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว และต้องรีบหาสาเหตุให้เจอโดยด่วน พอสุขภาพด้านอื่นดีหมด แต่ค่าไขมันกลับพุ่ง การสืบสวนก็เลยต้องมุ่งเป้าไปที่เรื่องเดียว นั่นก็คืออาหารการกินครับ ซึ่งมันก็นำเราไปเจอกับผู้ต้องสงสัยตัวหลักจนได้ และนี่คือเบาะแสชิ้นสำคัญเลยครับ โยเกิร์ตมะพร้าวที่เพิ่งจะเริ่มกินเป็นประจำเนี่ย ในหนึ่งถ้วยมีไขมันอิ่มตัวอยู่ถึง เจ็ด กรัม เราพอกินวันละสองถ้วยเป็นประจำทุกวัน นั่นเท่ากับว่าร่างกายได้รับไขมันอิ่มตัวเข้าไปถึง สิบสี่ กรัมต่อวันเลยนะ แล้วพอมันนั่งนึกดูดีๆ นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางโภชนาการอย่างเดียวที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา โยเกิร์ตมะพร้าวเลยกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งไปโดยปริยายเลยครับ เรื่องนี้สอนอะไรเราได้เยอะเลยนะครับ คือเราจะดูแค่หน้ากล่องที่เขียนว่าโปรตีนสูง แล้วก็คิดเอาเองว่าเออดีต่อสุขภาพแน่ๆ แบบนั้นไม่ได้แล้วนะ คือเราต้องพลิกไปดูฉลากโภชนาการด้วย ต้องทำความเข้าใจส่วนประกอบทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าไขมันอิ่มตัวนี่แหละครับสำคัญมากๆเลย โอเค ทีนี้เราลองพักจากเรื่องส่วนตัว แล้วมาขยายภาพให้กว้างขึ้น มาทำความเข้าใจหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้กันดีกว่าครับ เรามาทำความรู้จักผู้เล่นหลัก สอง ตัวนี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือ LDL คอเลสเตอรอลและ ApoB ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ มันก็เหมือนกับรถบรรทุกที่ทำหน้าที่ขนคอเลสเตอรอลไปทั่วร่างกายเรา ทีนี้ถ้าเรามีรถบรรทุกพวกนี้เยอะเกินไป คอเลสเตอรอลมันก็จะถูกเอาไปทิ้งไว้ตามผนังหลอดเลือด จนเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าพลาคหรือคราบไขมัน ซึ่งไอ้เจ้าพลาคเนี่ยแหละครับที่ทำให้หลอดเลือดของเราตีบตันได้ จากงานวิจัยหลายชิ้นเลยนะ เขาพบว่าน้ำมันมะพร้าวที่มีไขมันอิ่มตัวสูงมากเนี่ย มันทำให้ระดับ แอล ดี แอล สูงขึ้นจริง ๆ เมื่อเทียบกับน้ำมันพืชชนิดอื่น ๆ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ เนยเนี่ยกลับเพิ่มระดับ แอล ดี แอล ได้มากกว่าน้ำมันมะพร้าวเสียอีก และนี่คือหัวใจของเรื่องนี้เลยครับ ร่างกายของคนเราแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย การตอบสนองต่อไขมันแต่ละชนิดก็แตกต่างกันไปด้วย อาหารที่ดีกับคนคนหนึ่ง อาจจะไม่ได้เหมาะกับอีกคนก็ได้ เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่เราจะรู้ได้จริง ๆ ว่าอาหารชนิดไหน ส่งผลกับร่างกายเรายังไง ก็คือการตรวจวัดข้อมูลสุขภาพของตัวเราเองนี่แหละครับ เอาล่ะ พอเราเข้าใจปัญหาแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าผู้เชี่ยวชาญเขามีคำแนะนำยังไงบ้าง เพื่อที่เราจะลดความเสี่ยงแล้วก็ดูแลสุขภาพหลอดเลือดของเราให้ดีที่สุดครับ ประโยคนี้คือใช่เลยครับ มันสรุปแนวทางการดูแลเรื่องคอเลสเตอรอลในยุคใหม่ได้ดีที่สุดแล้ว คือเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่การทำให้ค่ามันอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ แต่คือการพยายามทำให้มันต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างปลอดภัย และที่สำคัญคือต้องรักษาระดับนั้นไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วย มีการศึกษาที่เขาใช้อัลตราซาวด์ส่องเข้าไปดูในหลอดเลือดจริง ๆ เลยนะครับ เขาพบว่าที่ระดับ แอล ดี แอล ต่างกันเนี่ยมันส่งผลต่อพลาคไม่เหมือนกันเลย จะเห็นได้ว่าเราต้องกดระดับ แอล ดี แอล ให้ต่ำกว่า หกสิบ ถึงจะเริ่มเห็นว่าพลาคที่เกาะอยู่มันลดขนาดลงได้ นี่แหละครับ คือเป้าหมายของการดูแลสุขภาพแบบเชิงรุกของจริง เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคนที่อยากจะดูแลสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดแบบเต็มที่จริง ๆ หรือคนที่มีความเสี่ยงสูงอยู่แล้วเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญเลยแนะนำเป้าหมายที่ค่อนข้างเข้มงวดเลยครับ ก็คือพยายามกดค่า แอล ดี แอล และ ApoB ให้ต่ำกว่า หกสิบ หรือถ้าทำได้ต่ำกว่า ห้าสิบห้า ไปเลยยิ่งดีครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ นี่คือบทสรุปและหัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้เลยครับ ความรู้สึกของเราว่าฉันแข็งแรงดีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่มันอาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดที่แม่นยำเสมอไป การที่เราได้เห็นตัวเลขที่จับต้องได้จากการตรวจสุขภาพเนี่ย มันคือวิธีเดียวเลยที่จะทำให้เราเข้าใจจริงๆว่าข้างในร่างกายเราเกิดอะไรขึ้น และเราก็จะสามารถตัดสินใจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ ได้อย่างถูกต้องและทันท่วงทีครับ สุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไปลองคิดกันต่อก็คือ ตอนนี้เรารู้จักข้อมูลสุขภาพของตัวเองดีแค่ไหน แล้วข้อมูลเหล่านั้นมันกำลังพยายามจะบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่า เพราะการรู้นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าทั้งเซอร์ไพรส์แล้วก็น่าคิดตามครับ เป็นเรื่องผลเลือดล่าสุดของคนคนหนึ่งที่ดูภายนอกนี่แข็งแรงมาก ฟิตปั๋งเลย แต่พอผลออกมา เอ้า กลับเจอค่าบางอย่างที่เกี่ยวกับความเสี่ยงโรคหัวใจที่เอ่อน่ากังวลขึ้นมาซะงั้น
จริงค่ะ เรื่องแบบนี้มันตอกย้ำเลยนะคะว่าสุขภาพคนเราเนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นหรือที่เรารู้สึกจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูกันให้ลึกๆเลย ถึงผลตรวจเลือดล่าสุดอันนี้ โดยเฉพาะพวกตัวชี้วัดสุขภาพหัวใจ หลอดเลือด แล้วก็ระบบเผาผลาญ ตัวที่หลายคนน่าจะคุ้นๆกัน อย่าง แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลหรือไขมันเลว แล้วก็อีกตัวที่สำคัญไม่แพ้กันเลย แต่คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ คือ ApoB หรือ Apolipoprotein B ครับ
ค่ะ ซึ่งสองตัวนี้เดี๋ยวนี้กลายเป็นเหมือนเอ่อตัวชี้วัดหลักๆ เลยนะคะ ในการประเมินความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจในระยะยาว การทำความเข้าใจมันสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากเคสจริงๆเนี่ยแหละครับ เป็นประสบการณ์ตรงจากผลเลือดเลย บวกกับการได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญมา เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากให้เข้าใจกันว่า แค่เราปรับอาหารนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันส่งผลต่อค่าเลือดเราได้ขนาดไหน แล้วค่าที่หมอหรือผู้เชี่ยวชาญเขามองว่าดีจริง ๆสำหรับหัวใจเราเนี่ยมันควรเป็นเท่าไหร่กันแน่ และทำไมการตรวจเลือดมันถึงยังจำเป็นอยู่ ถึงแม้เราจะรู้สึกว่า เออ ฉันแข็งแรงดี ไม่เห็นเป็นไรเลย อะไรแบบเนี้ยครับ
เป็นเป้าหมายที่ดีมากเลยค่ะ เพราะเรื่องไขมันในเลือดนี่ใกล้ตัวเราทุกคนมากๆ และการที่เราจัดการมันตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยคือกุญแจสำคัญเลยนะคะ ของการมีสุขภาพที่ดีเป็นนานๆค่ะ
เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า คือผลตรวจเลือดครั้งนี้จริง ๆทำไปเยอะมากเป็นร้อยรายการเลยนะ แต่เรามาโฟกัสที่กลุ่มเกี่ยวกับหัวใจกับเมตาบอลิซึมกันก่อน ข่าวดีก็คือด้านเมตาบอลิซึมส่วนใหญ่เนี่ยผลออกมาดีเยี่ยมเลยครับ น้ำตาลตอนอดอาหารหรือ fasting glucose แค่ แปดสิบเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ดี แอล เอง
อืม ค่ะ
น้ำตาลสะสม เอช บี เอ วัน ซี ก็ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนระดับอินซูลินตอนอดอาหารก็ต่ำดีอยู่ที่ สี่ ทั้งหมดนี้ก็บอกว่าเออระบบจัดการน้ำตาลในร่างกายยังทำงานได้ดีมาก การตอบสนองต่ออินซูลินยังดีอยู่ครับ
ถือว่าพื้นฐานดีมาก ๆ เลยนะคะ การที่ค่าเหล่านี้อยู่ในเกณฑ์ดีเนี่ย เป็นสัญญาณว่าความเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน หรือว่าภาวะดื้ออินซูลินยังต่ำอยู่ ซึ่งมันสำคัญมากต่อสุขภาพโดยรวมเลยค่ะ
แต่ว่าเรื่องที่ทำให้ต้องเอ๊ะ ขมวดคิ้วหน่อยก็คือค่าไขมันนี่แหละครับ โดยเฉพาะ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลคือปีก่อนเนี่ยตรวจไว้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิกรัม per deciliter แต่รอบนี้มันพุ่งไปที่ หนึ่งร้อยสาม มิลลิกรัม per deciliter เลยครับ
อ๋อค่ะ
แล้วที่น่ากังวลคู่กันไปก็คือค่า ApoB ครับ ที่ขยับจาก หกสิบเก้า มิลลิกรัม per deciliter ไปเป็น แปดสิบเก้า มิลลิกรัม per deciliter สูงขึ้นชัดเจนทั้งคู่เลย
จุดนี้ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยค่ะ คือ แอล ดี แอล สูงขึ้นก็เรื่องหนึ่งนะคะ แต่การที่ ApoB สูงขึ้นด้วยเนี่ยเอ่อน่าสนใจมาก ๆ เพราะว่า ApoB คือโปรตีนที่มันเกาะอยู่บนผิวของอนุภาคไขมันทุกชนิดเลยนะคะ ที่มันก่อให้เกิดการอุดตันในหลอดเลือดได้พวก แอล ดี แอล วี แอล ดี แอล อะไรพวกนี้ ดังนั้นค่า ApoB เนี่ยมันเลยสะท้อนจำนวนของอนุภาคอันตรายเหล่านี้ได้เอ่อค่อนข้างแม่นยำกว่า แค่การวัดปริมาณคอเลสเตอรอลใน แอล ดี แอล อย่างเดียว การที่มันสูงขึ้นพร้อมกันแบบนี้ มันเป็นสัญญาณเตือนที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าต้องหาสาเหตุแล้วล่ะค่ะ
ซึ่งพอมานั่งไล่เลียงดูนะครับ สาเหตุที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด ก็น่าจะมาจากการเปลี่ยนแปลงเรื่องอาหารนี่แหละครับ คือช่วงก่อนตรวจเนี่ยเจ้าตัวเขากำลังซ้อมวิ่งมาราธอนอยู่ ก็เลยกินเยอะขึ้นมากเพื่อเอาแรง แล้วมีอยู่อย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในชีวิตประจำวันเลยก็คือโยเกิร์ตมะพร้าวครับ เป็นยี่ห้อที่เขาเคลมว่าโปรตีนสูง
อ๋อค่ะ
กินวันละสองถ้วยทุกวันเลย ติดต่อกันมาประมาณ สามถึงสี่ เดือนได้ ซึ่งพอมาดูฉลากที่หลังถึงเห็นว่า โอ้โห แต่ละถ้วยมีไขมันอิ่มตัวตั้ง เจ็ด กรัมแน่
อ๋อ การเชื่อมโยงนี้ฟังดูมีเหตุผลมากเลยค่ะ คือมีงานวิจัยหลายชิ้นเลยนะคะ ที่ชี้ว่าน้ำมันมะพร้าวซึ่งมันอุดมไปด้วยไขมันอิ่มตัว โดยเฉพาะกรดลอริกเนี่ย สามารถทำให้ระดับ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลสูงขึ้นได้จริง เมื่อเทียบกับพวกน้ำมันพืชอื่น ๆ ที่มีไขมันไม่อิ่มตัวสูงกว่า อย่างเช่นน้ำมันมะกอกนะคะ
แต่เอ๊ะ มันก็มีข้อมูลเหมือนกันนี่ครับว่าน้ำมันมะพร้าวอาจจะไม่ได้เพิ่ม แอล ดี แอล เท่าเนย แล้วทำไมบางคนกินแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยล่ะครับ
ถูกต้องค่ะ ผลกระทบมันอาจจะไม่เท่าเนย แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ร่างกายแต่ละคนตอบสนองต่อไขมันอิ่มตัวไม่เหมือนกันจริง ๆ ค่ะ บางคนอาจจะไวหรือ sensitive กับไขมันอิ่มตัวในมะพร้าวมากกว่าคนอื่น คือกินนิดหน่อยค่าก็ขึ้นแล้ว แต่บางคนอาจจะไม่เห็นผลกระทบชัดเจนเท่านี้ เนี่ยแหละค่ะคือความสำคัญของการตรวจเลือด เพราะมันเป็นวิธีเดียวเลยที่จะบอกได้ว่า ร่างกายของเราตอบสนองกับอาหารที่เรากินเข้าไปยังไง โดยเฉพาะค่า แอล ดี แอล และ ApoB เนี่ยแหละค่ะ
โอ้โห บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้เลยนะเนี่ยหนึ่งคือแค่เราเปลี่ยนอาหารนิดเดียวจริง ๆ ก็พลิกค่าไขมันเราได้เลยนะ สองคือต่อให้รู้สึกฟิตรู้สึกแข็งแรงแค่ไหน การตรวจเลือดก็ยังจำเป็นอยู่ดี และสามไอ้คำว่าโปรตีนสูงหรือเพื่อสุขภาพที่แปะอยู่หน้ากล่องเนี่ย มันไม่ได้การันตีเสมอไป ต้องพลิกดูฉลากโภชนาการ โดยเฉพาะเรื่องไขมันอิ่มตัวด้วย การได้เห็นผลกระทบของมะพร้าวกับตัวเองแบบเนี้ยถือว่าได้เรียนบทเรียนราคาแพงเหมือนกันนะครับ แต่ก็คุ้มค่า
เป็นบทเรียนที่ชัดเจนมากเลยค่ะ มันสอนให้เราตระหนักถึงสิ่งที่เรากินเข้าไปจริง ๆ นะคะ แล้วก็ผลกระทบต่อร่างกายเรา ไม่ควรมองข้ามเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ เลย
ครับผม ทีนี้นอกจาก LDL กับ ApoB ที่มันพุ่งขึ้นแล้วเนี่ย ผลเลือดตัวอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับความเสี่ยงโรคหัวใจมันกลับออกมาดีซะงั้นนะครับ อย่างค่าไตรกลีเซอไรด์ไตรกลีเซอไรด์นี่ต่ำเลย อยู่แค่ เจ็ดสิบห้า เอ็ม จี ดี แอล
ค่ะ
ค่า แอล พี เอ หรือ ไลโปโปรตีน A ที่เกี่ยวกับพันธุกรรมและความเสี่ยงหลอดเลือดแข็ง อันนี้ก็ต่ำมาก แล้วก็ค่า เอช เอส ซี อาร์ พี ที่วัดการอักเสบในร่างกาย ยิ่งต่ำเข้าไปใหญ่เลย คือน้อยกว่า ศูนย์จุดสอง เอ็ม จี แอล ครับ
การที่ไตรกลีเซอไรด์ต่ำ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่า เอช เอส ซี อาร์ พี ที่ต่ำมากๆ มากๆ เนี่ย เป็นข่าวดีมากๆ เลยนะคะ มันบอกว่าร่างกายโดยรวมเนี่ยไม่ได้มีภาวะอักเสบซ่อนเร้นอยู่ ซึ่งการอักเสบเรื้อรังเนี่ยเป็นอีกปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญมากๆ ของโรคหัวใจและหลอดเลือดเลยนะคะ การที่ค่าเหล่านี้ดีมันก็ช่วยลดทอนความเสี่ยงโดยรวมลงได้ส่วนหนึ่งค่ะ
ยังมีเรื่องโอเมก้าด้วยครับ คือค่าโอเมก้า สาม Index โดยรวม ทั้ง ดี เอช เอ อี พี เอ ดี พี เอ เนี่ย อยู่ในระดับดีเลย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ดีค่ะ
สัดส่วนโอเมก้า หก ต่อโอเมก้า สาม ก็โอเคครับ สี่จุดหก ต่อ หนึ่ง อยู่ในเกณฑ์ แต่มีจุดน่าสนใจนิดหน่อยคือ กรดไขมันโอเมก้า หก ตัวหนึ่งชื่อ arachidonic acid เนี่ย ดันต่ำกว่าเกณฑ์ครับ ซึ่งในผลตรวจเขามีโน้ตไว้ว่าเอ่อการที่ตัวนี้ต่ำอาจจะสะท้อนว่ามีการอักเสบลดลง ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องดีเมื่อมันสมดุลกับโอเมก้า สาม ที่เพียงพอ
คนพวกนี้มันสอดคล้องกันดีนะคะ กับไลฟ์สไตล์ของคนที่น่าจะเอ่อกินไขมันดีเป็นประจำอย่างพวกน้ำมันมะกอก ถั่วเมล็ดพืชอะโวคาโดอะไรพวกนี้ แล้วก็อาจจะเสริมโอเมก้า สาม ด้วย มันยิ่งตอกย้ำเลยค่ะว่าสุขภาพเรามันซับซ้อนจริง ๆ จะดูแค่ค่าเดียวไม่ได้เลย การที่ LDL ApoB สูงอาจจะเป็นจุดที่ต้องแก้ไขก็จริง แต่ภาพรวมด้านอื่น ๆ อย่างเรื่องการอักเสบ หรือไขมันชนิดอื่นยังดูดีอยู่มาก มันทำให้เราเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
เห็นด้วยเลยครับ ต้องมองรอบด้านจริง ๆ ทีนี้พอเห็นค่า LDL กับ ApoB ที่สูงขึ้น คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วระดับที่เรียกว่าปลอดภัย หรือดีพอที่จะเอ่อหยุดยั้งหรืออาจจะถึงขั้นทำให้คราบพลักในหลอดเลือดมันลดลงได้เนี่ย มันควรจะต่ำแค่ไหนกันแน่ครับ ในข้อมูลนี้มีการอ้างถึงความเห็นของผู้เชี่ยวชาญระดับโลกอย่างดรทอมัสเดสปริงและก็ดรแดนโซเฟอร์ด้วยครับ
ค่ะ เรื่องระดับเป้าหมายของ LDL และ ApoB นี่เป็นหัวข้อที่มีการศึกษาแล้วก็ถกเถียงกันเยอะมากเลยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญอย่างดรเดสปริงและดรซอฟเฟอร์เนี่ย ท่านสรุปจากหลักฐานหลาย ๆ ด้านเลย จนมาเป็นหลักการสำคัญที่ว่า ยิ่งต่ำยิ่งดี และยิ่งนานยิ่งดี หรือ lower is better, longer is better สำหรับไขมัน สอง ตัวนี้ค่ะ
ยิ่งต่ำยิ่งดี ยิ่งนานยิ่งดี ฟังดู make sense นะครับ แล้วมีหลักฐานอะไรมายืนยันแนวคิดนี้บ้างครับ เห็นว่ามีหลายแบบเลย
ใช่ค่ะ เขาดูจากหลักฐานหลักๆ สี่ มุมเลยนะคะ เพื่อให้เห็นภาพตรงกัน มุมแรกเลยคือข้อมูลจากพันธุกรรมค่ะ คือมีคนบางกลุ่มที่เขาเกิดมาพร้อมกับยีนพิเศษบางอย่างทำให้มีระดับ ApoB กับ LDL เนี่ยต่ำมากๆมากๆตลอดชีวิตเลยนะคะ คนกลุ่มนี้เนี่ยแทบจะไม่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเลยตลอดอายุขัยของเขา นี่เป็นเหมือนเออการทดลองโดยธรรมชาติที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะว่า การมีไขมันตัวร้ายต่ำเป็นเวลานานๆ มากๆ เนี่ย มันป้องกันโรคได้ดีเยี่ยมจริง ๆ ดรเดสปริงถึงกับเสนอว่า ถ้าจะเอาแบบอุดมคติสุดๆ เลยนะ เป้าหมาย ApoB อาจจะต้องต่ำกว่า สี่สิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตรด้วยซ้ำไปค่ะ
โห เหมือนธรรมชาติชี้เป้าให้เลยนะครับ แล้วมุมที่สองล่ะครับ
มุมที่ สอง คือข้อมูลจากการศึกษาแบบ Mendelian Randomization ค่ะ อันนี้นำโดยดร Brian Ferencz อันนี้เป็นวิธีศึกษาที่อาจจะซับซ้อนหน่อย แต่หลักการคือเขาดูคนที่มียีนต่างกันเล็กน้อยทำให้ระดับ LDL ต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าต่างกันแบบนั้นมาตลอดชีวิตนะคะ เขาพบว่าแม้จะต่างกันแค่นิดเดียว แต่พอเวลาผ่านไปนานหลายสิบปี ผลในการป้องกันโรคหัวใจมันมากกว่าที่เราคาดการไว้เยอะมาก จากการลดไขมันในระยะสั้นๆ เหมือนเป็นดอกเบี้ยทบต้นของสุขภาพดีนะคะ ว่างั้นเถอะ นี่แหละค่ะที่มาของคำว่ายิ่งนานยิ่งดี มันทำให้ผู้เชี่ยวชาญมองว่าเราควรจะตั้งเป้า ApoB ให้ต่ำกว่า หกสิบ มิลลิกรัมเดซิลิตร ซึ่งเป็นค่าที่ต่ำมากนะคะ ประมาณเปอร์เซ็นต์ไทที่ ห้า ของคนทั่วไป หรืออาจจะต่ำถึง สี่สิบ เลย โดยเฉพาะถ้ามีประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจรุนแรง แล้วก็อาจจะต้องเริ่มคิดเรื่องการจัดการมันอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะด้วยยาหรือการปรับวิถีชีวิตแบบเข้มข้นค่ะ
เข้าใจหลักการแล้วครับ คือระยะเวลามันมีผลอย่างมากจริง ๆ และมุมที่ สาม กับ สี่ล่ะครับ
มุมที่ สาม คือข้อมูลจากการทดลองทางคลินิกขนาดใหญ่ หรือ ซี วี โอ ที ค่ะ พวกนี้คือการศึกษาที่เราเห็นกันบ่อยๆ เกี่ยวกับยาลดไขมันต่างๆ ซึ่งมักจะติดตามผลประมาณ สามถึงเจ็ด ปี ซึ่งก็แสดงให้เห็นชัดเจนนะคะว่าการลด LDL ลงเยอะๆ เช่น ยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงเวลาเท่านั้น ก็ช่วยลดอัตราการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้จริง ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่สั้นกว่า สอง มุมแรกก็ตาม ส่วนมุมสุดท้ายที่ให้ภาพชัดเจนที่สุดเลยก็คือ ข้อมูลจากการทำอัลตราซาวด์ในหลอดเลือดโดยตรง หรือ ไอ วี ยู เอส ค่ะ
ไอ วี ยู เอส นี่คือเหมือนส่องกล้องเข้าไปดูข้างในหลอดเลือดเลยเหรอครับ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ มันให้ภาพผนังหลอดเลือดแบบละเอียดมากๆเลย มีการศึกษาสำคัญชื่อ GLAGOV นะคะ ที่เขาใช้ยาลดไขมันกลุ่มใหม่ที่แรงมากๆเลยชื่อ Evolocumab เป็นยากลุ่ม พี ซี เอส เค ไนน์ inhibitor เพิ่มเข้าไปจากยาสแตติน ผลลัพธ์สำคัญคือเขาพบว่า อันดับแรกต้องลด LDL ลงมาให้ต่ำกว่าประมาณ เก้าสิบ มิลลิกรัม per ดี แอล ถึงจะเริ่มชะลอการหนาตัวของคราบพลักได้ อันดับ สอง ต้องลดลงมาอยู่ระหว่าง หกสิบ สิบถึงเก้าสิบ มิลลิกรัม per ดี แอล ถึงจะพอหยุดการเพิ่มขึ้นของคราบพลักได้ และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องกด แอล ดี แอล ให้ต่ำกว่า หกสิบ มิลลิกรัม per ดี แอล ลงไปอีก ถึงจะเริ่มเห็นว่าคราบพลักที่มีอยู่เดิม มีโอกาสลดขนาดลงได้ในระดับจุลภาคเลยค่ะ
โอ้โห ชัดเจนมากเลยครับ แสดงว่าถ้าอยากจะหวังผลให้คราบพลักมันยุบลงบ้าง หรืออย่างน้อยจะหยุดโตเนี่ย เป้าหมาย แอล ดี แอล ต่ำกว่า หกสิบ นี่ดูจะเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลมาก ๆ เลยจากข้อมูล ไอ วี ยู เอส นี้
ใช่ค่ะ มันเป็นการเอาข้อมูลจากการศึกษาหลาย ๆ แบบมาประกอบกัน เพื่อหาเป้าหมายที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพหลอดเลือดในระยะยาว ทีนี้เพื่อให้แม่นยำขึ้นไปอีก บางแนวทางก็แนะนำให้ดู ApoB ควบคู่ไปด้วย เป้าหมายอาจจะเป็น ApoB ต่ำกว่า หกสิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตร คู่กับ แอล ดี แอล ต่ำกว่า ห้าสิบห้า มิลลิกรัม per เดซิลิตร หรือบางทีเขาก็ใช้เลขเดียวกันไปเลยค่ะ คือต่ำกว่า ห้าสิบห้า มิลลิกรัม per เดซิลิตรทั้งคู่เพื่อให้จำง่าย ดังนั้นการตั้งเป้า ApoB ให้ต่ำกว่า ห้าสิบห้า หรือ หกสิบ เนี่ย ถือว่ามีเหตุผลรองรับที่ดีมากค่ะ
แล้วปัจจัยเรื่องประวัติครอบครัวล่ะครับสำคัญแค่ไหนในการตัดสินใจเรื่องเป้าหมายพวกนี้ครับ
สำคัญมากเลยค่ะ ดรซอฟเฟอร์ยกตัวอย่างเคสคุณพ่อของคุณไซมอน ซึ่งเป็นเจ้าของข้อมูลผลเลือดนี้นะคะ ที่เป็นโรคหัวใจตั้งแต่อายุยังน้อยมาก ท่านบอกว่าถ้าเป็นสมัยนี้ที่มีความรู้เรื่องนี้มากขึ้นแล้วเนี่ย แพทย์อาจจะแนะนำให้เริ่มจัดการปัจจัยเสี่ยงอย่างจริงจัง เช่น การใช้ยาร่วมกับการปรับไลฟ์สไตล์ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ เลยด้วยซ้ำ เพราะเราไม่รู้เลยว่ายีนที่เรามองไม่เห็นเนี่ยมันส่งผลร้ายแรงแค่ไหน การป้องกันแต่เนิ่นๆ จึงอาจจะจำเป็นมากๆสำหรับคนที่มีความเสี่ยงทางพันธุกรรมสูงค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือต้องดูเป็นรายบุคคลจริง ๆ ความเสี่ยงแต่ละคนไม่เท่ากันเลย นอกจากการตรวจเลือดแล้ว การที่เคสนี้เขาใช้แพลตฟอร์มตรวจสุขภาพเชิงลึกอย่าง Function Health นี่ก็มีส่วนช่วยเหมือนกันนะครับ เพราะนอกจากจะเจอเรื่อง ApoB สูงแล้วเนี่ย ยังไปเจอว่ามีภาวะธงแดงต่ำนิดหน่อยด้วย อันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลย แต่ในขณะเดียวกันผลตรวจอายุชีวภาพ หรือ biological age ที่เขาคำนวณจากข้อมูลหลาย ๆ อย่างรวมกัน กลับน้อยกว่าอายุจริงไปตั้ง สิบสาม ปีเนี่ยครับ
นั่นคือข้อดีของการตรวจที่ครอบคลุมหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ การเห็นข้อมูลรอบด้าน ทั้งส่วนที่ดี อย่างเช่น อายุชีวภาพที่น้อยกว่าอายุจริง หรือค่าการอักเสบที่ต่ำมาก ๆ และส่วนที่ต้องปรับปรุงอย่าง แอล ดี เอ ApoB ที่สูง หรืออาจจะมีภาวะขาดสารอาหารเล็กน้อย มันทำให้เราวางแผนดูแลสุขภาพได้ตรงจุดมากขึ้น การเจอเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่เนิ่น ๆ เนี่ย มันดีกว่ารอให้กลายเป็นปัญหาใหญ่แน่นอนค่ะ
จริงด้วยครับ พอมีข้อมูลเยอะ ๆ อย่างที่บอกกว่า ร้อยหกสิบ รายการเนี่ย มันก็ทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้น ปรับอะไรก็ตรงจุดมากขึ้น ก่อนที่เรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ไป
เป็นแนวทางการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่คุยกันวันนี้ดีกว่านะครับ อย่างแรกเลย คือเราได้บทเรียนชัดเจนมาก ว่าระดับไขมันในเลือดเราเนี่ย มันตอบสนองต่ออาหารที่เรากินเข้าไปได้ไวกว่าที่เราคิดเยอะเลย แม้จะเป็นของที่ดูเหมือนจะสุขภาพดีอย่างโยเกิร์ตมะพร้าว ก็ส่งผลให้ LDL และ ApoB พุ่งขึ้นมาได้เหมือนกัน
ค่ะ ประเด็นที่ สอง ก็คือ ความสำคัญของการติดตามค่า LDL และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ApoB นะคะ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดจำนวนอนุภาคไขมันที่ก่อโรคได้ดีกว่า แล้วก็กลายเป็นเป้าหมายสำคัญในการประเมินและจัดการความเสี่ยงโรคหัวใจไปแล้วค่ะ
กรรม การศึกษาแบบสังเกตระยะยาว การทดลองทางคลินิก แล้วก็รวมถึงการส่องกล้องในหลอดเลือดด้วย ซึ่งก็นำไปสู่เป้าหมายที่อาจจะดูท้าทายหน่อย แต่ก็มีเหตุผลรองรับ อย่าง LDL ต่ำกว่า หกสิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตร และ ApoB ต่ำกว่า หกสิบ หรืออาจจะ ห้าสิบห้า มิลลิกรัม per เดซิลิตร เพื่อหวังผลในการหยุดยั้ง หรืออาจจะลดคราบพลักลงได้
ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ถึงแม้จะเป็นเรื่องราวจากคนคนหนึ่ง แต่มันสะท้อนหลักการที่สำคัญสำหรับทุกคนเลยนะคะ คือการตระหนักถึงความสำคัญของการตรวจเลือด การทำความเข้าใจตัวชี้วัดใหม่ๆ อย่าง ApoB แล้วก็การใส่ใจดูแลสุขภาพหลอดเลือดของเราอย่างจริงจังในระยะยาว ไม่ควรรอให้มีอาการค่ะ
ใช่เลยครับ ทีนี้มีคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดกันต่อครับ ในเมื่อหลักฐานมันค่อนข้างชี้ชัดขนาดนี้ว่า ระยะเวลาที่ไขมันตัวร้ายอยู่ในระดับต่ำเนี่ย มันสำคัญมากๆๆๆยิ่งนานยิ่งดี มันทำให้เราต้องกลับมาคิดไหมครับว่าเราควรจะเริ่มจริงจัง กับการจัดการค่าไขมันเหล่านี้ ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมที่สุดตั้งแต่อายุเท่าไหร่กันแน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่รู้ตัวว่ามีประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ย เราควรจะพิจารณาเรื่องนี้ให้เร็วขึ้นแล้วก็เข้มข้นขึ้น นอกเหนือไปจากแค่คำแนะนำเรื่องกินดีอยู่ดีตามปกติหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามชวนคิดที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมันท้าทายแนวปฏิบัติมาตรฐานเดิม ๆ ที่เราเคยชินกันมา แล้วก็อาจจะนำไปสู่การดูแลสุขภาพเชิงป้องกันที่เข้มข้นขึ้นสำหรับบางคนในอนาคตได้เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าคงต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อประเมินความเสี่ยงส่วนบุคคล แล้วก็วางแผนร่วมกันอย่างรอบคอบอีกทีค่ะ